ลองตั้งค่าระบบของจริงกันค่ะ เมื่อ FR Configurator เริ่มทำงาน หน้าจอ Main จะปรากฏขึ้น เริ่มแรกให้ป้อนข้อมูลสำหรับสร้าง System File ซึ่งก็คือ Project File สำหรับควบคุม System ที่สร้างขึ้น สามารถควบคุมเป็นชื่อแฟ้มได้ คลิก Easy Setup ป้อนชื่อเรียกระบบที่ตั้งค่าเหล่านี้เป็น 32 ตัวอักษร เมื่อป้อนชื่อเรียก System แล้วให้คลิกที่ Next จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอสำหรับ Communication Setting ที่นี่จะทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับอินเวอร์เตอร์และตั้งค่าการสื่อสาร ในช่อง Computer Port ให้เปลี่ยนเป็น USB ในครั้งนี้จะทำการเชื่อมต่อโดยตรงตรง Via ให้เซตเป็น None เช่นเดิม แล้วคลิกที่ Next ในการเลือกวิธีตั้งค่าอินเวอร์เตอร์นั้น มี 2 วิธี คือการค้นหาอินเวอร์เตอร์ที่ถูกเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ หรือโดย manual เลือกใส่เอง แล้วจึงบอก System โดยใช้ Reflecting the Model Setting ในครั้งนี้จะเลือก Automatic Check แล้วคลิกที่ Next เมื่อคลิก Start คอมพิวเตอร์จะทำการค้นหาอินเวอร์เตอร์ที่ติดอยู่ได้โดยอัตโนมัติ เมื่อการค้นหาสิ้นสุดลง คลิกที่ต่อไป จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอเลือกอินเวอร์เตอร์ ต่อไปให้คลิกที่ Register System Setting การเลือกรุ่นจะปรากฏขึ้นที่ระบบ แล้วคลิกที่ Next ต่อไปเลือกที่ชนิดของการควบคุม ให้เป็นการควบคุม VF เช่นเดิม แล้วคลิกที่ Next ต่อไปเป็นการป้อนข้อมูลของมอเตอร์ ชนิดของมอเตอร์คือ Standard Motor ขนาดของมอเตอร์คือ 0.1 กิโลวัตต์ Rate Current ของมอเตอร์คือ 0.63 แอมแปร์ แล้วคลิกที่ Next สำหรับวิธีการตั้งค่าคำสั่งเริ่มต้นทำงานและความถี่ ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงอะไร ให้คลิกที่ Next ได้เลย ต่อไปรายการพารามิเตอร์จะปรากฏขึ้น ตอนแรกนี้เราจะทำการเซตค่าพารามิเตอร์ที่จำเป็นไว้ก่อน เมื่อคลิกที่ Next จะกลับเข้าสู่หน้าจอเลือก Inverter หลังจากที่คลิกที่ Finish ก็จะเป็นการเสร็จ Easy Setup และกลับไปสู่หน้าจอหลัก System Setting ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ